โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเรียกว่าแชร์แล้วกันเนาะแชร์วิธีการเล่นเบื้องต้น เพราะว่าจริงๆผมก็ยังเล่นไปไม่ไกลเนาะแต่ว่าเท่าที่ลองพยายามหาวิธีเล่นของอาวุธดาบยาวดูนะครับในเกม Monster Hunter Now มาดูว่า concept แล้วก็วิธีการเล่นมันเป็นยังไงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแต่ว่าถ้าใครเล่นไปไกลแล้วมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแชร์เบื้องต้นเฉยๆเนาะผมเพิ่งเล่นมาหน่อยเดียวเอง ทีนี้โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะครับ ก็สำหรับดาบยาว จริงๆ concept หลักมันคือการเคาน์เตอร์แล้วก็การทำ damage ด้วยท่าไม้ตายที่เรียกว่า Spirit Helmbreaker นะครับ ทีนี้จะใช้ท่าไม้ตายได้มีมาจากอะไรบ้างอันแรกก่อน คือ Special Gauge นะครับกลมๆ ส้มๆ ที่เวลาตีธรรมดาเนาะมันจะเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้มีทุกอาวุธเลย พอเก็บปุ๊บพอมันเต็มหลอดสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ แต่ดาบยาวเนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ รูปหลอดดาบข้างล่างอะครับ มันจะเป็นหลอดดาบแล้วก็เวลาเราโจมตีไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆมีไส้ตรงกลางสีเหลืองๆครับเติมขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ พอไอ้สิ่งนี้มันเรียกว่า Spirit Gauge นะครับคือถ้าเติมถึงจุดหนึ่งถ้าตีธรรมดาหรือทำ combo ไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งเนี่ยประมาณ 70-80%เนี่ยดาบเราจะมีออร่าสีแดงขึ้นมา แล้วก็ตัวเกจดาบเราจะเห็นเลยแหละว่ามันขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับตรงนี้จะทำ damage แรงขึ้นเรื่อยๆ และมันเป็นการบอกว่า จากนี้นะเราพร้อมจะใช้ท่าไม้ตาย Spirit Helmbreaker และโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจไอ้ตัว Spirit เอ้ย Special Gauge ข้างบนเลยนะครับใช้ Spirit Gauge ข้างล่างเพื่อปล่อยท่าไม้ตายได้เลยนะครับทีนี้อ่ะก่อนจะไปปล่อยท่าไม้ตายได้ทีนี้ต้องมาดูว่าแล้วคราวนี้เราจะเพิ่มท่าเอ้ยเพิ่มไอ้หลอด Spirit Gauge นะครับด้วยท่าอะไรได้บ้างนะครับก็หลักๆการโจมตีของตัวดาบยาวครับจะมีทั้งหลักๆทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ท่านะครับท่าแรกคือกด แท็บหน้าจอธรรมดาเลยครับมันจะเป็นการโจมตีธรรมดาบวกกับท่าที่เรียกว่า Spirit Combo นะครับ ก็คือเป็นการฟันฟัน 3-4 ทีแล้วก็เป็นการฟันกวาดเพื่อปิดนะครับ พอฟันกวาดปิดปุ๊บไอ้พวกท่าพวกนี้ครับพอถ้าตีโดนมอนหลอดเกจ Spirit Gauge จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆทีละนิดนะครับ โอเคท่านี้ไม่มีอะไรเนาะแถบหน้าจอเฉยๆไม่มีอะไรไม่ยากนะครับ ส่วนท่าที่ 2 ก็คือชื่อท่าว่า Four Side Slash นะครับ ท่านี้มันเป็นการเคาน์เตอร์ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรากดหลบ กดปัดไปซ้ายหรือปัดไปขวาครับ ตรงจังหวะกับที่โดนมอนโจมตีพอดี เราก็จะทำการหมุนตัวนะครับ Hunter จะทำการหมุนตัวแล้วก็ฟันกวาดกลับนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำให้เราโจมตีสวนกลับไปได้ ไม่โดน damage แล้วก็ได้ Spirit Gauge เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ จริงๆท่านี้ก็แนะนำให้ฝึกใช้ไว้ เพราะว่ามันง่ายครับ มันไม่มีอะไร แล้วมันกดแทรกตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ตอนไหนก็ได้สิต้องบอกว่า ระหว่างที่ Hunter มันออกท่าโจมตีไปแล้วเนาะสามารถกดได้นะครับ ส่วนท่าที่ 3 ท่านี้เป็นท่าที่ยังไม่มี damage นะครับ แต่เป็นท่าที่ต้องทำไว้ก่อนจะเป็นท่าถัดไปนะครับ มันเรียกว่า Special Sheath นะครับ คือการเก็บดาบเข้าฝัก อันนี้ใช้การกดหน้าจอค้างไว้นะครับ จะเก็บดาบเข้าไปในฝักแบบนี้ได้เลยกึ๊บเนาะแล้วเราจะยืนอยู่ในท่า stance นี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราเก็บดาบเข้ามาแล้ว เราปล่อยปุ๊บ มันจะเป็นการโจมตีออกไปนะครับ สามารถใช้แทรกระหว่างการโจมตีธรรมดาได้นะ ตีปุ๊บเก็บดาบแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราเก็บปุ๊บอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะพอเรากดปล่อย มันจะเป็นการปล่อยดาบออกไปฟันออกไปนะครับ เรียกว่า EI Spirit Slash นะครับ เราเก็บดาบก่อนปุ๊บแล้วก็ปล่อย ไอ้ท่า EI Spirit Slash นะครับ ก็คือทำให้เราได้ Spirit Gauge เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรากด EI Spirit Slash ตรงจังหวะกับที่มอนตีเข้ามาพอดีครับ มันจะเป็นการทำ damage สวน เป็นการเคาน์เตอร์มี damage เพิ่มแรงมากนะครับ แล้วก็ได้หลอด Spirit Gauge ที่เยอะมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปนะครับ พอมอนตีมาปุ๊บสวน เราก็จะได้ Spirit Gauge เยอะ แล้วมันจะมี damage โผล่ขึ้นมาอีกฮิตหนึ่งมหาศาลเลยนะครับ น่าจะเป็นท่าหลักของดาบยาวที่ใช้กันเลย นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าแต่ละท่าเราตีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็จะเริ่มได้ Spirit Gauge ขึ้นมาแล้วเนาะ Spirit Gauge ก็ค่อยๆเยอะขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดา หรือว่าใช้ Foresight Slash หรือว่าจะ Special Sheet แล้ว EI Spirit Slash ก็ตาม พอเราได้หลอดขึ้นมาเป็นสีส้มแล้วอะครับ ดาบเราจะขึ้นมาเป็นออร่าสีแดงๆนะครับ ทีนี้ เราจะพร้อมใช้ท่าที่เรียกว่า Spirit Helmbreaker ครับSpirit Helmbreaker คืออะไร มันก็จะเป็นท่าที่เราเอากดโจมตีต่อจากหลังจากใช้ไอตัว EI Spirit Slash นะครับ มันจะเอาดาบจิ้มแล้วก็กระโดดขึ้นไปลงมาสับหัวมอนนะครับทำ damage เป็นท่าไม้ตายเหมือนกับหลอด Special Gauge เต็มแล้วกดได้เลย นะครับ โอเค แล้วทีนี้ ไอตัวSpirit Helmbreaker ครับไม่จำเป็นต้องเคาน์เตอร์โดนก็ได้นะ แค่มีหลอดแดงแล้วเราใช้ EI Spirit Slash แล้วฟันไปก็สามารถใช้ Spirit Helmbreaker ได้นะครับ ทีนี้พอหลังจากใช้ Spirit Helmbreaker มันมีข้อดีอะไรต่อ ก็คือมันไอพอเราใช้ Spirit Helmbreaker แล้วครับ ให้สังเกตว่าหลอดดาบของเราอะครับหลอด Spirit Gauge ของเราอะจะกลายเป็นสีขาว แล้วก็ค่อยๆเติมขึ้นมาเองเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องกดโจมตีนะครับ คือถ้ากดโจมตีมันก็จะขึ้นเพิ่มแหละ แต่ถ้าไม่โจมตีมันก็จะค่อยขึ้นอยู่ดี ซึ่งทำให้เราเตรียมตัวใช้ combo ถัดไปได้นะครับ แต่ทีนี้พอดีผมเพิ่งเริ่มเล่นก็เลยยังไม่เจอมอนที่มันอึดพอให้ตีแบบวน combo วนการ manage การใช้ Spirit Gauge อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ได้นะครับ โอเค จบแล้วสำหรับ concept การเล่นดาบยาวนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ แนะนำได้นะครับ ขอบคุณครับ